สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนการเริ่มบินนะครับ เจ้า Zino Pro Plus นะครับ หรือ Zino ทุกรุ่นเลยนะครับ คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ อันนี้จะมาสอนมีสมาชิกใหม่ๆเพิ่งได้รับเครื่องไปนะครับ แล้วก็อาจจะยังงงๆกับการเริ่มบินนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่ จะเริ่มบินแล้วก็กางขาออกมาตามแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสายโทรศัพท์เสียบ ให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งเสาโทรศัพท์ตั้งเสารีโมทนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ เพราะในการส่งสัญญาณเขาจะส่งแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบนี้ฮะแบบนี้ผิดนะครับ ต้องตั้งแบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ส่งไประยะไกลนะครับ แล้วก็อันดับแรกนะครับ เปิดฝา gimbal นะครับ บีบข้างๆนะด้านข้างนะครับ แล้วก็เอาลงมาอย่างนี้นะครับนะแล้วก็เปิดออกนะครับ ขออนุญาตอันนี้เก็บแป๊บนึง จากนั้นนะครับ ให้เปิด ตัวลำนะครับกดค้างไว้ นะจะมีเสียง ก็เปิดรีโมทนะครับ ครับ รอสักแป๊บหนึ่งไฟจะวิ่งอยู่ ให้เอาจับคนหาจับกันนะครับ จับกัน แต่ก่อนการบินเนี่ย วันนี้ลมแรงมากอากาศดีมากนะครับดีนะฮะ อันนั้นไฟนิ่งนะครับเขาจับแล้วก็จะมี บอกระดับแบตเตอรี่นะครับ อย่างน้อยก็อย่าให้ต่ำกว่า2 เมตรนะครับ ถ้า1 เมตรนี่ก็ไม่ควรบินเลยนะฮะสัก2 เมตรขึ้นไป2 3 4นะครับ แต่ก่อนบินเนี่ยเราต้องมา calibrate ตัวลำก่อนนะฮะ calibrate เข็มทิศนะครับ calibrate compass นะฮะ แล้วก็เปิดเรียบร้อยนะครับเข้าไปที่ แอปพลิเคชันก่อนนะครับ ให้ดูนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน คลิก Enter Device เข้าไป ครับ Enter Main Interface ครับ เขาจะให้เราดูนะครับ มีเวลาบอก กี่วินาที เตือนให้เราเสียบแบตเตอรี่ล็อกให้ดีนะครับ เราก็ดูตามเขาตามคลิปไปนะครับ ล็อกให้ดีนะประมาณนี้ ไป got it ไปเลยนะครับ ถามว่า unit ต้องการ return to GPS อ๋อ เรา แป๊บนึงนะครับ เราไม่ได้เปิด GPS นะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิด GPS ก่อน เขาเตือนไว้นะครับ เปิด GPS นะครับ GPS อะไรเอ่ยเดี๋ยวกันนะ เราปิด GPS ไว้ อันนี้ลืมไม่ได้เลยนะครับ ตำแหน่งนะฮะตำแหน่ง คำว่าตำแหน่งติ๊กเข้าไปนะฮะ แล้วก็ข้อมูลมือถือนี้ปิดเอานะครับ คือยังไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ นะต้องการ GPS เขาจะเตือนขึ้นมา มีอะไรเขาจะเตือนหน้าจอไหมอยู่นี้ต้องการอันนี้ผมปิดไว้ cancel ไปเลย ครับ แล้วก็ เนี่ยเอาใหม่เข้าใหม่ นะครับ disconnected ลบทั้งหมดไปก่อนนะครับ ก็เข้าไปปุ๊บ เข้าไปค่อนข้างขั้นตอนค่อนข้างแบบเยอะนิดนึง เชื่อมต่อแล้วเขาจะเข้าเลยนะครับ เห็นไหมฮะเวลาเข้าหน้านี้ก็ ติ๊กตรงช่องนี้ช่องเล็กๆ แล้วก็ start ไม่ต้องไปล็อกอินอะไร แล้วก็ enter Pro Plus ครับ Pro บวก ฮะ ก็คล่องมาแล้วนะครับนะฮะ รอฮะ76รอเขาเวลาให้เราดูทุกงวดเลย ครับ ครับ I got it นะฮะ format SD card นะครับเขาให้เรา format SD card นะครับเราก็ format ไปก็ได้ครับ ถ้าเรา เริ่มใช้ครั้งแรกนะครับ format เช็ค SD card speed ทิ้งฟู ก็รอเข้าไป แต่ก่อนจะ format เราต้องข้อมูลออกนะ ออกให้หมดก่อนนะครับ ผมเอาออกหมดแล้ว ครับ รอครับ รอเขา เช็ค เรียบร้อยนะครับ นะฮะถ้าขึ้นแถบเขียวนี่ก็คือบินได้ แต่ว่าผมจะบอกว่าให้ calibrate ก่อนเพื่อความ มั่นใจนะครับ เข้าไปที่ setting ตั้งค่านะครับ หรือไม่ก็เข้าที่ตัวนี้เลยครับ เนี่ยเขียวๆเนี่ยคลิกเข้าไป อันนี้เข้าไปดูเห็นไหมเขาจะบอกว่า compass calibrate อยู่นี้นะครับ แล้วก็ horizon compass calibrate นี่ก็คือ compass เข็มทิศนะฮะ calibrate เข็มทิศนะครับ แล้วก็ horizon ก็คือปรับ level พื้นลาดเอียงนะครับ แล้วก็ gimbal gyro ไม่ต้องนะฮะ อันนี้เรา compass calibrate แล้วกัน นะครับ เนี่ยเขาจะให้หมุนลำแล้วก็หมุนตามเขาเลยสองท่าเหมือนทุกๆรุ่นนะครับ รุ่นนี้ดีนะครับ มีพัดลมระบายในเครื่องด้วยนะครับ กล้องชัด 4K เลยนะครับตัวนี้ ร้อย ร้อยนะครับ วางแป๊บหนึ่ง นะกล้องกลับมาเซตเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ จะแดงแป๊บนึงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเข้าไปที่เขียวอีกทีแล้วก็ไป compass normal horizon calibrate นะครับ จริงๆมัน normal แล้วแหละแต่ว่าเรา calibrate ไว้ครั้งหนึ่ง เพื่อเวลาบางทีเราไปเล่นเนี่ยพื้นมันจะเอียงนะครับบางทีเล่นในเขา อะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็เรียบร้อย เช็คดูนะครับว่า สถานะต่างๆมีอะไรแดงไหมถ้าแดงเนี่ยเราคลิกเข้าไปดูเลยครับเขาจะบอกหมดเลย อันนี้คือพร้อมบินแล้วนะครับ พร้อมบินแล้วนะครับ ดาวเทียม 18 ดวงพร้อมเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่พร้อมนะ ทุกอย่างการตั้งค่า ก็ return to home นะครับเดี๋ยวไปสอนกันเร็วๆในคลิปอีกทีหนึ่งอันนี้สอนวิธีการบินแล้วก็สตาร์ทนะครับ สตาร์ทมี 2 วิธีนะครับ แบบนี้นะครับ นะอันนี้สตาร์ทแล้วก็ดันขึ้นเองนะฮะ แต่กรณีที่ เรายังไม่นิ่งเรากดตัวนี้นะครับปุ่มนี้ค้างไว้เดี๋ยวจะลอยขึ้นเองนะครับ ครับนิ่งๆเลยครับ นะแค่นี้เองครับการเล่นเริ่มต้นนะครับ นิ่งมากเลยครับ นี่ผมไม่ได้บังคับเลยปล่อยเฉยๆโอเคนะครับ การบินก็ไม่มีอะไรก็ตามนั้น เดี๋ยวจะลูกเล่นต่างๆการบินวนอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้สอนการสตาร์ทเบื้องต้นก่อนนะครับ โอเคครับผม